สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูภานุพงศ์จะมาสอนในหัวข้อสุดท้ายในบทที่ 1จำนวนเต็ม นั่นคือหัวข้อสมบัติของการบวกและการคูณจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็มีสมบัติของ0และ 1 ที่จะแฝงอยู่ในด้วยนะครับ ทีนี้เรื่องสมบัติของการบวกและการคูณเนี่ยครูเคยพูดไปแล้วตั้งแต่ ทำแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะครับ ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 3 ใหญ่ นะครับ ที่เป็นของการบวกจำนวนเต็ม จนมาถึงการหารจำนวนเต็มนะ ที่เราพบแล้วว่าการลบและการหารไม่มีสมบัติใดๆทั้งสิ้น มีเฉพาะแค่การบวกและการคูณจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ สมบัติแรกนั่นก็คือสมบัติของการสลับที่ อันนี้ เราคุ้นเคยกันดีและง่ายมากนะครับ สมบัติการสลับที่นั้นมีทั้งสมบัติการสลับที่ของการบวก และสมบัติการสลับที่ของการคูณ ที่นักเรียนเห็นในกรอบสีเหลืองนี้นะครับ นั่นคือบทนิยามของมันนะครับ ก็ว่าเมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆ a บวก b จะเท่ากับ b บวก a สมบัตินี้เรียกว่าสมบัติการสลับที่สำหรับการบวก commutative property for addition นะครับ นั่นคือชื่อภาษาอังกฤษ มี 2จำนวนครับ อันนี้เราไปอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับ มี 2จำนวน จำนวนแรกคือ 10 เป็นจำนวนเต็มบวก กับอีกจำนวนหนึ่งคือ 9 เป็นจำนวนเต็มบวกเช่นเดียวกัน 10 บวก 9 เท่ากับ 19 เช่นเดียวกันครับ 2จำนวนนี้ แต่เราเอา 10 เป็นตัวขออภัยครับ เอา 9 เป็นตัวตั้ง และเอา 10 เป็น ตัวบวก 9 บวก 10 ก็ได้ 19 เช่นเดียวกัน นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่2 ลบ 7 คือจำนวนแรก 6 คืออีกจำนวนหนึ่งนำมาบวกกันลบ7บวก6ก็ได้ลบ1เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราเอาลบ7เป็นตัวตั้ง บวกด้วยตัวบวกคือขออภัยครับ เอา 6 เป็นตัวตั้ง บวกด้วยตัวบวกคือลบ7คำตอบก็เท่ากัน นั่นก็คือลบ1เห็นไหมครับ นี่คือสมบัติ การสลับที่ของการบวก ซึ่งเราเรียนไปแล้วอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 1.2 ข้อ 2 ใหญ่ในหน้า 29 ใช่ไหม 29 ครับ เราเคยทำไปแล้ว ต่อมาครับ สมบัติต่อมาคือสมบัติการสลับที่ของการคูณทีนี้ก็มี 2จำนวนคูณ เช่นเดียวกันบทนิยามคือกรอบสีเหลือง เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆ a คูณ b เท่ากับ b คูณ a อันนี้เรารู้ สมบัตินี้เราเรียกว่าสมบัติการสลับที่ของการคูณ commutative property for multiplication นะครับ นั่นเองมี 2จำนวนครับ มีจำนวนแรกเนาะตัวอย่างที่เห็นนะครับ มีจำนวนแรกคือ 5 ครับจำนวนเต็ม 5 กับ 6 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกทั้ง2นะครับ5คูณ6ก็ได้เท่ากับ 30 6คูณ5ก็ได้เท่ากับ 30 แล้วในเรื่องของ ของการคูณจำนวนเต็มเนาะครูเคยให้ท่องไปแล้วนะครับบวกคูณบวกเป็นบวกบวกคูณลบเป็นลบลบคูณบวกเป็นลบลบคูณลบเป็นบวกดังนั้นข้อนี้ครับตัวอย่างที่2ที่เขาให้มาจำนวนแรกคือจำนวนเต็มลบคือลบ7จำนวนที่2คือลบ8ลบ7เป็นตัวตั้งลบ8เป็นตัวคูณคำตอบที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้คือ56เช่นเดียวกันถ้าเราเอาลบ8เป็นตัวตั้งแล้วเอาลบ7เป็นตัวคูณลบคูณลบเป็นบวกคำตอบก็ได้56เช่นเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่เราพูดไปถึงแล้วนะครับซึ่งสมบัติการคูณจำนวนเต็มจะอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 1.4 นะแบบฝึกหัดที่ 1.4 ในหน้า ข้อ 2 ใหญ่ในหน้า 45 นี่เขาบอกไว้นะครับ นี่ข้อควรระวังอันนี้ครูก็พูดไปแล้วข้อควรระวังนะครับว่า สมบัติการสลับที่ นะครับเป็นจริงสำหรับการบวกและการคูณเท่านั้นไม่มีสมบัติการสลับที่ของการลบและไม่มีสมบัติการสลับที่ของการหารซึ่งเราเคยพิสูจน์ไปแล้วในเรื่องของการลบจำนวนเต็มเนาะว่าข้อ2ใหญ่ในแบบฝึกหัดที่ 1.3 ไม่มีสมบัติการสลับที่ของการลบนะครับนั่นคือจบไปแล้วในสมบัติแรกคือสมบัติการสลับที่สมบัติต่อมานะครับซึ่งจะอยู่ในทั้งการบวกและการคูณเช่นเดียวกันนั่นคือสมบัติการเปลี่ยนหมู่ นักเรียนจะอาจมองว่ามันเป็นการย้ายวงเล็บก็ได้นะครับเพราะมันมีจำนวน3จำนวนมาบวกกันนะครับมีสมบัติขออภัยครับมี3จำนวนมาคูณกันอันนี้กรอบสีเหลืองที่นักเรียนเห็นนั่นก็คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่สำหรับการบวกนะครับ associative property for addition นะครับ มี3จำนวนคือมี A B C เป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับเหมือนกับว่าย้ายวงเล็บนั่นแหละเปลี่ยนวงเล็บใช้คำว่าเปลี่ยนวงเล็บดีกว่านะครับเนาะ อย่างที่เราทราบก็คือทำในวงเล็บก่อนนะครับจำนวน3จำนวนที่ว่านี้ในตัวอย่างแรกเนาะก็มี 2 เป็นจำนวนแรก 3 เป็นจำนวนที่ 2 4 เป็นจำนวนที่3นะครับ เอา3จำนวนนี้มาบวกกันโดยที่ใส่วงเล็บในจำนวนแรกกับจำนวนที่ 2 ก่อนนะครับ วงเล็บ2บวก3วงเล็บปิดบวก4ก็เท่ากับ9เช่นเดียวกันถ้าเราเอาจำนวนที่2กับจำนวนที่3มาบวกกันนะครับ ในวงเล็บก่อนคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ9เช่นเดียวกัน นะครับนี่คือสมบัติการเปลี่ยนหมู่ ต่อมาในตัวอย่างที่2นะครับตัวอย่างที่2ให้นักเรียนสังเกตดูนะครับว่าจำนวนเต็มที่มาบวกกันมีจำนวนอะไรบ้างจำนวนแรกครับคือลบ7จำนวนที่2คือ9และจำนวนที่3คือลบ8นำ3จำนวนนี้มาบวกกันนะครับก็คำตอบได้เท่ากันคือลบ6จริงๆแล้วนะครับจะบอกวิธีเคล็ดลับนี่ก็คือนักเรียนสามารถเปิดวงเล็บได้เลย เปิดวงเล็บเพื่อหาคำตอบได้เลยเช่นข้อนี้นักเรียนจะเปิดวงเล็บอย่างตัวนี้นะครับนักเรียนจะเปิดวงเล็บเป็นลบ7บวก9บวกลบ8นี่ทีนี้เปิดวงเล็บหมายถึงว่า คำว่าเปิดวงเล็บหมายถึงไม่วงเล็บ นี่นะไม่วงเล็บนี้นะวงเล็บสีดำนี่นะครับเนี่ยที่ครูเน้นย้ำตรงนี้นะครับเปิดวงเล็บได้ก็ได้3จำนวนมาบวกกันลบ7บวก9บวกกับลบ8 3ตรงนี้บวกกันก็ได้ลบ6เช่นเดียวกันในบรรทัดล่างเปิดวงเล็บครับก็จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยคือ3จำนวน ตอนแรกวงเล็บมันอยู่ตรงนี้เนาะ9กับ9บวกลบ8นะครับนี่เปิดวงเล็บมาคำตอบก็ได้เท่ากันนี่ครับคือสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนี่ตรงนี้จบไปอย่างรวดเร็วนะครับ2ตัวอย่างนักเรียนจะเข้าใจชัดเจนต่อมาครับก็เช่นเดียวกันสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ เช่นเดียวกันครับนี่เนาะก็จะมี3จำนวนนะครับที่มาคูณกันอยู่โดยเราแค่ ใส่วงเล็บให้มันแล้วก็เปลี่ยนวงเล็บให้มันนะครับตรงนี้คำตอบก็จะได้เท่ากันโดยที่บทนิยามมันอยู่ในกรอบสีเหลืองนี่แหละนะครับมี3จำนวนคือมี A B C A B C นะครับเป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับวงเล็บ A คูณ B วงเล็บปิดคูณ C จะเท่ากับ A คูณวงเล็บปิด B คูณ C นะครับวงเล็บเปิด B คูณ C วงเล็บปิดแต่ให้นักเรียนระวังในเรื่องของเครื่องหมายด้วยย้ำอีกทีนะครับ keyword ที่ครูให้ท่องไปการคูณจำนวนเต็มบวกคูณบวกเป็นบวกบวกคูณลบเป็นลบลบคูณบวกเป็นลบลบคูณลบเป็นบวกนี่ก็สำคัญนะครับอ่ะนี่ตัวอย่างที่2เนาะที่เขาให้มามี3จำนวนคือลบ8นะครับลบ8 5แล้วก็3มี3จำนวนนี้คูณกันอยู่นักเรียนสามารถเปิดวงเล็บได้เลยนะครับแต่ระวังเครื่องหมายด้วยเนาะแต่ถ้าทำในวงเล็บแรกก่อนนะครับก็จะได้เป็นลบเนาะพอลบคูณบวกเป็นลบแล้ว ลบมาคูณกับบวกอีกครั้งหนึ่งคือ3นะครับจำนวนเต็ม3จำนวนเต็มบวกนะครับคือ3ก็จะได้คำตอบเป็นลบนะครับแต่ถ้าทำในแบบที่2นะครับนั่นก็คือ บวกคูณบวกเป็นบวกในวงเล็บจะได้บวกก่อนนะครับแล้วตัวตั้งของเราก็คือลบนะครับลบคูณบวกเป็นลบคำตอบก็เป็นจำนวนเต็มลบนะครับซึ่งคำตอบต้องเท่ากันนะครับคำตอบต้องเท่ากันคือลบ120ข้อสังเกตก็เช่นเดียวกัน ว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่เนี่ยเป็นจริงสำหรับการบวกและการคูณเท่านั้นไม่มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการลบและการหาร ทีนี้ ข้อต่อมานะครับนี่คือสมบัติการแจกแจงซึ่งสมบัติการแจกแจงก็อยู่ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็ม ถ้าจะให้ดูก็คือในหน้า46ที่เราทำไปในข้อ4ใหญ่ นะครับเปิดไปดูได้นะครับนักเรียนสามารถเปิดควบคู่ไปดูได้นะครับว่ามันมีสมบัติการแจกแจงและครูเคยอธิบายไปแล้วเนาะมันเหมือนเอาตัวตั้งนะครับเข้าไปคูณกับในวงเล็บเนาะนะครับเข้าไปคูณในวงเล็บเช่นนี่อย่างนี้ ก็เอา5ไปคูณกับ8แล้วเอา5ไปคูณกับ2แล้วจะได้2วงเล็บนี้นำมาบวกกันเพราะมีตัวเชื่อมของการดำเนินการคือการบวก นี่ ตรงนี้ ซึ่งคำตอบมันเท่ากันกับการทำในวงเล็บก่อน แล้วค่อยคูณกันนะครับ หรือจะทำเป็น 2 วงเล็บแล้วค่อยมาบวกกันก็ได้ แต่ขั้นตอนในการทำครูบอกไปแล้ว ตอนทำข้อ 4 ใหญ่ในหน้า 46 วิธีการง่ายที่สุดก็คือทำแบบแรกก่อนก็คือในวงเล็บนะครับ เพราะจะทำแค่ 2 ทำในวงเล็บคือการบวกก่อนนะครับทำแค่ในการบวกแล้วค่อยมาคูณกันนะครับ จะง่ายในการหาคำตอบ แต่ให้รู้ไว้ว่านี่คือสมบัติการแจกแจงมีแจกแจงครับ มี 3จำนวนครับ ในวงเล็บมันทำการ a คูณวงเล็บเปิด b บวก c วงเล็บปิด จะเท่ากับวงเล็บเปิด a คูณ b วงเล็บปิดบวก a คูณ c วงเล็บ ปิดนะครับ วงเล็บเปิดก่อนนะเมื่อกี้เปิดปิดเปิดปิดนะครับ สมบัตินี้เรียกว่าสมบัติการแจกแจง distributive property นะครับ distributive นะครับ โอเค นั่น และทีนี้นี่แหละไฮไลท์สำคัญ นักเรียนครับ นักเรียนถ้านักเรียนทำในข้อ 4 ใหญ่ในแบบฝึกหัดที่ 1.4 เนี่ย นักเรียนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย มันก็ง่ายๆเองนี่หว่า ข้อ 1 กับข้อ 2 มันเท่ากันนี่นะครับ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงนักเรียนครับ ดู ลำดับต่อมาอ่ะทีนี้จะให้ดูนักเรียนเปิดไปใน นี่เลยนะครับ เปิดไปหนังสือเรียนเนาะที่เขากำลังอธิบายในเรื่องของสมบัติการแจกแจง นะครับ นี่สมบัติการแจกแจงอยู่ตรงนี้ สมบัติการแจกแจงอยู่ตรงนี้เนาะนี่เราไปที่แจกแจงเลยนะครับสมบัติการแจกแจงอยู่ในหน้าไหนเอ่ย หน้า 57 นี่สมบัติการแจกแจงนะครับ นี่ วิธีการสมบัติการแจกแจงตัวอย่างก็อยู่ 4 ตัวอย่างเนาะแล้วมาสู่สรุปตัวอย่าง นี่ครับ นี่วิธีการคิด ถ้าเราจะคิด 99 คูณลบ 18 เอาง่ายๆก่อน ลบคูณบวกขออภัยครับ บวกคูณลบเป็นลบคำตอบเป็นลบแน่นอนนะ ทีนี้แต่คำถามถามว่าถ้าเราจะไม่กดเครื่องคิดเลข หรือเราจะคิดแบบเร็วๆนะครับ ว่าคำตอบที่ได้มันมีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนครับ 99 คิดตาม 99 เนี่ยเกิดจาก 100 ลบ 1นี่คือบรรทัดแรกเนาะ100 ลบ 1 แต่ทีเนี้ยถ้าเรามองการเป็นการลบเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของ keyword ที่ 2 ที่ครูท่องให้ท่อง การลบจำนวนเต็มตัวตั้งคือ 100 บรรทัดที่ 2 แล้วนะครับ บวก จำนวนตรงข้ามของตัวลบดูเห็นไหมครับจำนวนตรงข้ามของ 1 ก็คือลบ 1 เสร็จปุ๊บ เราใช้สมบัติการแจกแจง ครั้งนี้ ลบ18 ไม่ใช่ตัวตั้งแต่เป็นตัวคูณ เราก็สามารถทำเช่นเดียวกันได้คือเอาลบ18 ไปคูณกับ 100 แล้วเอาลบ18 ไปคูณกับลบ1เชื่อมประพจน์ด้วยเชื่อมการดำเนินการด้วยการบวก เพราะว่ามีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลาง ทีนี้มันจะง่ายขึ้นเพราะอะไร เพราะเรารู้ว่า 100 คูณลบ18 นี่มันได้ลบ 1,800 ซึ่งง่ายมากนะครับ แล้วก็ลบ1คูณลบ18 ลบคูณลบเป็นบวก มันจะได้บวก 18 ลบ 1,800 บวก 18 นี่ถ้าใครคิดเร็วนี่ไม่ต้องตั้งลบเลยนะครับเพราะว่ามันมีผู้อะไรนักเรียนผู้ชายมากกว่าผู้หญิงคำตอบเป็นลบเนาะผู้ชายมากกว่าผู้หญิงก็จริงแต่จำนวนที่เรามาลบกันนี่ไม่ได้ยากเลยนะครับ เนาะสามารถตั้งลบในใจได้นะครับเอา 1,800 ตั้งลบด้วย 18 คำตอบที่ได้คือลบ 1,782 นี่คือ สิ่งที่เขาต้องการสื่อสารกับเรานะครับว่าสมบัติการแจกแจงมีประโยชน์อย่างนี้โอเคไหม นี่คือสมบัติการแจกแจง ดูต่อเห็นไหมครับตัวอย่างที่ 4 ที่เขาให้มาก็ใช้สมบัติการแจกแจงเช่นเดียวกันแต่ครั้งนี้จะเป็นการย้อนกลับเพราะอะไรเพราะว่า ตัวตั้งของเรามี2วงเล็บคูณกันอยู่มี2วงเล็บบวกกันอยู่ขอโทษทีนะครับ แต่ทั้ง2วงเล็บมี ตัวตั้ง เดียวกันคือลบ3โอเคดังนั้นตัวตั้งของเราเหมือนกันก็คือลบ3แล้วนำตัวคูณของแต่ละวงเล็บมาบวกกันเพราะมีประพจน์เชื่อมกันอยู่นี่คือการคิดย้อนกลับไปนะครับนี่นะครับนี่ก็จะได้ว่าลบ3คูณวงเล็บ5บวกลบ7นะครับเราก็รู้เนาะว่าผู้หญิงมันน้อยกว่าผู้ชายผู้ชายมากกว่าคำตอบจึงเป็นในวงเล็บจะเป็นลบ2เนาะลบต่อลบ3คูณลบ2ลบคูณลบเป็นบวกคำตอบคือลบ6โอ้ยขออภัยครับคือ6นะโอเค นี่คือสิ่งที่เขาต้องการอ่ะทีนี้ นี่อ่ะลองดูสักหนึ่งข้อลองดูสักหนึ่งข้อจากการอธิบายของครูนะครับอ่ะลองดูสักหนึ่งข้อเนาะในเรื่องของสมบัติการแจกแจงอ่ะทีนี้ เป็น5อ่ะ10เอาง่ายๆแล้วกัน15คูณ99อ่ะ15คูณ99นักเรียนครับอย่างที่ทราบเนาะ99เนาะเอา15เป็นตัวตั้งไว้ก่อนเราดำเนินการ99ก่อนเรารู้ว่า99คือ100ลบ1 100ลบ1เท่ากับ99เนาะทีนี้ เราดำเนินการในวงเล็บก่อนนะครับให้มองว่า เป็นการลบจำนวนเต็มเราก็ท่องว่าตัวตั้งบวก จำนวนตรงข้ามของตัวลบเราก็ได้ละว่า100บวกกับลบ1แล้วใช้สมบัติการแจกแจงครับ เอา15ไปคูณกับ100แล้วบวกด้วย15คูณกับลบ1เราจะได้บรรทัดที่3เครื่องหมายเท่ากับต้องตรงกันนะครับ คูณ100โอเคบวกด้วย15คูณลบ1โอเคครับ15คูณ99ไม่ใช่เรื่องยากของเราแล้วเพราะบรรทัดต่อมา15คูณ100ได้ 1,500 ครับ บวกกับ15คูณกับลบ1ลบ1เรารู้เลยว่าบวกคูณลบเป็นลบลบ15โอเคทีนี้ เห็นไหมครับ ลบ15ทีนี้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเราเอา 1,500 ตั้งลบด้วยผู้ชาย15คน เอ้ยขออภัยครับลบด้วย15เนาะ เราก็จะได้ว่า คำตอบที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับคือ 1,485 จบ ครับเรียบร้อย นี่คือการใช้ความรู้ในเรื่องของสมบัติการแจกแจงจบ3สมบัติซึ่งครูเคยเกริ่นนำไปแล้วเนาะว่ามีทั้งสมบัติการเปลี่ยนหมู่ขออภัยครับการสลับที่ของการบวกการคูณและมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกและการคูณจนมาถึงสมบัติสุดท้ายคือสมบัติการแจกแจงแต่ไฮไลท์สำคัญของเราครับเปิดไปหน้าถัดไปเลยคือหน้า60เปิดไปหน้า60ครับ สมบัติของ0และ1นี่สิ่งนี้ครูอยากให้นักเรียนท่องฝึกท่องในใจนะครับฝึกท่อง ส่งเสียงมาจำนวนใดๆคูณ1ได้จำนวนนั้น นะครับนี่คือสมบัติของ1นะคูณ1ได้จำนวนนั้น จำนวนใดๆบวก0ได้จำนวนนั้นนี่คือสิ่งที่อยากให้ท่อง2อย่างนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งรอบครับ เป็นสีเหลืองกับสีเขียวเนาะโอเคจำนวนใดๆคูณ1ได้จำนวนนั้น จำนวนใดๆบวก0ได้จำนวนนั้นนี่คือสมบัติของ0และ1นะครับ2สมบัติแรกโอเคทีนี้ตัวอย่างแรกนะครับ ก็คืออะไรนะถ้าดูในกรอบสีเหลืองนะครับว่าจำนวนใดๆคูณ1ได้จำนวนนั้น a ถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆแล้ว a คูณ1เท่ากับ1คูณ a อันนี้สุดยอดมาก ใครเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าถ้าคุณยกตัวอย่างมาว่า5คูณ1ก็ได้เท่ากับ5ใช่ไหม แล้ว1คูณ5ก็ได้เท่ากับ5 1คูณ5ก็ได้เท่ากับ5เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นสมบัติการสลับที่ของการคูณ ดูต่อ ลบ5คูณ1ก็ได้ลบ5เช่นเดียวกัน1คูณลบ5มี2จำนวนมาคูณกันคือ1กับลบ5ก็ได้ลบ5เช่นเดียวกันเพราะมันมีสมบัติการสลับที่ของการคูณนี่คือจำนวนใดๆคูณ1ได้จำนวนนั้นอันนี้นักเรียนรู้7ล้านคูณ1ก็ได้7ล้าน ลบ7ล้านคูณ1ก็ได้ ลบ7ล้านแม้กระทั่ง0คูณ1ก็ได้0ถูกไหมครับเพราะ0คูณ1จำนวนใดๆคูณ1ก็ได้จำนวนนั้นจำนวนนั้นของเราที่เอามาคูณกับ1ก็คือ0นี่ ต่อมาเช่นเดียวกัน จำนวนใดๆบวก0ก็ได้จำนวนนั้น อ่ะมันก็เป็นที่มาของบทนิยามว่าถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆ a บวก0เท่ากับ0บวก a อ่ะถ้าดูดีๆก็จะมีในเรื่องของสมบัติการสลับที่ของการบวกนะครับโดยที่ตัวบวกแล้วก็ตัวตั้งเราเนี่ยจะเป็น0อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับเอาลบ5ก็ได้เนาะ5กับลบ5ก็ได้5บวก0ก็ได้0เนาะ5บวก0ก็ได้0ขออภัย5บวก0ได้5เอาใหม่ นะครับ5บวก0ได้5 0บวก5ก็ได้5เช่นเดียวกันลบ5บวก0ก็ได้ลบ5ผิดแล้วเนี่ย0บวกลบ5ก็ได้ลบ5เช่นเดียวกัน0บวก0ก็ได้0เท่ากับ0บวก0เช่นเดียวกันนะครับนี่คือ2สมบัติอ่ะท่องพร้อมกันอีก1รอบครับไฮไลท์สีเหลืองจำนวนใดๆคูณ1ได้จำนวนนั้น สีเขียวครับจำนวนใดๆบวก0ได้จำนวนนั้นโอเคนี่คือของสมบัติของ0และ1ต่อมายังมีสมบัติของ0และ1อีกนะครับ อีก1สมบัติ จำนวนใดๆคูณ0ได้0นี่จำนวนใดๆคูณ0ได้0โอเคไหมครับจำนวนใดคูณ0ได้0ถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆแล้ว a คูณ0เท่ากับ0คูณ a a คูณ0เท่ากับ0เท่ากับ0คูณ a ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะ5คูณ0ก็ได้0 0คูณ5ก็ได้0ถึงแม้ว่า0จะเป็นตัวตั้งก็ตามเช่นเดียวกันลบ5คูณ0ก็ได้0 0คูณลบ5มีสมการสลับที่ของการคูณก็ได้0เช่นเดียวกันเห็นไหมครับนี่คือ3สมบัติของ0และ1นะที่นักเรียนจะต้องท่อง จำนวนใดๆคูณ1ได้จำนวนนั้น จำนวนใดๆบวก0ได้จำนวนนั้นและมาสุดท้ายท้ายสุดจำนวนใดๆคูณ0ได้0ครับจำนวนใดๆคูณ0ได้0นี่เราจบสมบัติของ0และ1แล้วแต่มีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ A ถ้าในไฮไลท์เป็นกรอบสีเหลืองถ้า A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆที่ A คูณ B เท่ากับ0ไม่ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องเป็น0นะนักเรียนนะนี่เราทราบอยู่แล้วเนาะนะครับตรงนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราทราบอยู่แล้ว นี่เนาะ นี่เนาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเค โอเค โอเคทีนี้ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัด นี่ นักเรียนครับ สมบัติของศูนย์และสมบัติการบวกและการลบที่เราเรียนนะย้อนอีกทีหนึ่งนะครับเป็นการทบทวนเนาะมีตั้งแต่สมบัติการสลับที่ ของการบวกและการคูณนะครับจนมาสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการสำหรับการคูณและการบวกนะครับและจนมาเป็นเรื่องของสมบัติการแจกแจง แล้วไปถึงสมบัติของ0และ1ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันดีกว่าว่าเราใช้ความ